สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับเซลจิ๋วคือเก่าเด้อจ้า อยู่ที่ร้านประกิตแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษค่ะ หรือว่าร้าน 3A อะไหล่ค่ะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยเด้อค่ะ อยู่ติดถนนทางขาเข้าเมืองศรีสะเกษจ้า ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะได้เบิ่งได้ อยู่ที่บ้านก้านเหลือง ตำบลหมากเขียบ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษเด้อจ้า เราจะพามาอัปเดตรถไถหน้าร้าน 3A อะไหล่ว่ามีรถคันใดรุ่นใดแน่ค่ะ เริ่มต้นที่เท่าใด ไปเบิ่งเลยค่ะ คันนี้ KRT 140 เล่มทะเบียนพร้อมปี 54 ค่ะ จดทะเบียนปี 54 อุปกรณ์สองชิ้น ดันดินหน้าผานหลัง ดันดินหน้าผานหลัง ราคา 89,000 ค่ะ 89,000 ค่ะ แล้วก็จะเป็นผานบุกเบิกค่ะ ผานสาม ผานบุกเบิก แผงหลังสะอาดสะอ้าน ถ้าผู้ใดสนใจ KRT อยู่ที่ 89,000 สนใจสอบถามได้ค่ะ หรือว่าโทรที่เบอร์ 0932294370 ค่ะ แล้วก็ 50 แรงคันนี้ 50 แรงคันนี้อยู่ปี 59 ตอนนี้ลดราคาเหลืออยู่ 375,000 บาท 375,000 บาทจ้า เครื่องดีเกียร์ดี ปรับสภาพให้ใหม่ ยางล้อหน้าเปลี่ยนให้ใหม่จ้า อุปกรณ์สองชิ้น ดันดินหน้าผานหลัง ดันดินหน้าผานหลังค่ะ ใส่เสาค้ำหลังคาให้ใหม่พร้อม สวยค่ะคันนี้ สภาพบอดี้โดยรวมสวย ผานก็สวยค่ะ 246 เฮฟวี่พลัส ข้างหลังก็สะอาดสะอ้านดีค่ะ ซื้อคันนี้ไปพร้อมใส่ พร้อมลงนาเลยค่ะ แล้วก็รับจ้างได้พร้อม 50 แรง ใส่ท่อสแตนเลส ใส่เสาค้ำให้พร้อม นี่สวย แล้วก็ 45 คูโบต้าค่ะ 45 คูโบต้าอยู่ 195,000 บาท 195,000 บาทค่ะ อุปกรณ์สองชิ้น ดันดินหน้าผานหลังค่ะ ดันดินหน้าผานหลังค่ะ ยางล้อหน้าล้อหลังก็พอได้ใส่เด้อค่ะ อยู่ประมาณ 40 ถึง 50% สีก็เดิมดีค่ะ เครื่องดีเกียร์ดี ลองมาขับมาลองเบิ่งได้จ้า บ่ซื้อบ่เป็นหยังจ้า แมคโครใหญ่เนี่ยก็ขายเด้อค่ะ PC 200 PC 200 อยู่ 435,000 บาท 435,000 บาทจ้า ซื้อนำไปรับจ้างได้เลยจ้า 34 คันนี่ติดมัดจำราคา จอห์นเดียร์คันนี้เดิมดีค่ะ เดิมแท้ ยางล้อหน้ายังสวยค่ะ ยางล้อหลังก็พอได้ก็อยู่ประมาณ 30% ค่ะ คันนี้อยู่ 225,000 บาท 225,000 บาท อุปกรณ์สองชิ้น ดันดินหน้าผานหลัง ดันดินหน้าผานหลังค่ะ เล่มทะเบียนพร้อมค่ะ เล่มทะเบียนพร้อม บอดี้โดยรวมคือสวยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปย่างไปเบิ่งข้างหลัง อันนี้ เบาะยางหนาค่ะ ผานหลัง โครงข้างหลังค่ะ ผู้ใดสนใจแวะมาขับได้เด้อค่ะ มีหม่องให้ลองไถเด้อค่ะ มีหม่องให้ลองไถ ลองไถ ลองปั่นได้ค่ะ 255,000 บาท 255,000 บาท อุปกรณ์สองชิ้น ดันดินหน้าผานหลัง จอห์นเดียร์ค่ะ จอห์นเดียร์ 30 36E ต่อไปกะ 36 แรงคันนี้อยู่ 195,000 บาท 195,000 บาทจ้า อุปกรณ์สองชิ้น ดันดินหน้าผานหลัง ดันดินหน้าผานหลัง พ่อแม่พี่น้องต้องลองมาขับเองได้จ้า อยากให้มาเบิ่งหน้าร้านว่าเฮามีหลายคันอยู่ ข้างในก็มียันม่า 45 แรงหลายคันอยู่เด้อค่ะ ในหมู่บ้าน มีเป็น 10 คัน ลองมาเลือกมาขับได้เลยค่ะ ถืกใจค่อยว่ากัน บ่ถืกใจก็บ่เป็นหยังค่ะ ค่อยมาเบิ่งใหม่ ยันม่า 39 แรง ยันม่า 39 แรง เล่มทะเบียนพร้อม ปี 62 อยู่ในราคา 255,000 บาท 255,000 บาท อุปกรณ์สองชิ้นค่ะ ดันดินหน้าผานหลัง ดันดินหน้าผานหลัง ยางล้อหลังนี่ยังเหลืองามๆ อยู่เลยค่ะ อยู่ประมาณ 70 ถึง 80% ยางล้อหน้าก็พอได้เกาะแด่ อยู่ประมาณ 30 ถึง 20% ค่ะ โดยบอดี้โดยรวมเครื่องดีเกียร์ดีค่ะ มาลองขับได้จ้ะ สำหรับที่ผู้ใดมักยันม่า เครื่องคล่องตัว อุปกรณ์สองชิ้นค่ะ อันนี้แผงข้างหลังของยันม่า 39 ค่ะ โอเค 36 แรงคันนี้ก็อยู่ 195,000 บาท 195,000 บาทค่ะ อุปกรณ์สองชิ้น ดันดินหน้าผานหลัง ดันดินหน้าผานหลังค่ะ แวะมาลองขับได้เด้อค่ะ โรตารี่ก็มี ก็คือบวกเพิ่มค่ะ โรตารี่มีหลายตัวสามารถเลือกได้ค่ะ สนใจแวะสอบถามได้ แวะมาชมมาขับมาลองเบิ่งได้ค่ะ แม่ค้าอาจจะเว้าบ่ค่อยเก่งเด้อ <laughs> อาจจะเว้าฮู้เรื่องแน่หรือว่าบ่ฮู้เรื่องก็ขอโทษขออภัยนะคะ อยู่ร้าน 3A ก็มีอะไหล่ มีอุปกรณ์หลายอย่าง อะไหล่คูโบต้า ยันม่าร์ แล้วก็อะไหล่ระเบิด อะไหล่มือสองก็มีเด้อค่ะ โซ่ข้างมือสองก็มีค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจคันใดหรือว่ามักคันใด สนใจสอบถามได้ที่ 0932294370 จ้า หรือว่ามาเบิ่งได้ที่บ้านก้านเหลือง ตำบลหมากเขียบ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษจ้า จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องฝากกดติดตามนำแน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ